มีคอมเมนต์จากใน YouTube นะคะ ถามวิธีการทำขนมปังโดยการใช้ poolish นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเวลาทำขนมปังอ่ะเราอ่ะเปิดใจนะคะ สูตรสูตรใครก็สูตรใคร เวลาทำขนมปังอ่ะไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีอะไรที่มันเป็นเป๊ะๆนะคะ มันจะมีคลิปหนึ่งก่อนหน้านั้นของเราเนี่ยที่เราเคยเคยพูดถึงเทคนิคการที่ทำให้ขนมปังอ่ะมีรสชาติซับซ้อนขึ้นมา โดยการใช้ poolish biga หรือพวก pre-ferment นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอ้วิธีการทำอ่ะ ตามในคลิปนั้นน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ว่าคุณต้องทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆคุณสามารถเอามา adjust ได้อย่างเช่น ถ้าสมมุติเราอยากจะหมัก poolish เอาพูดวันนี้เราจะเอาเน้นที่เรื่อง poolish กันก่อนเลย ซึ่ง poolish มันก็คือการที่เราทำไอ้แป้งหมักแป้งหัวเชื้อเอาไว้อะโดยที่ใช้ hydration หมายถึงแป้งกับน้ำอ่ะอย่างละเท่าๆกันนะคะ สมมุติคุณใช้แป้งหนึ่งร้อยก็ใช้น้ำน้ำที่หนึ่งร้อยแล้วที่เหลือมันก็คือใส่ instant dry yeast หรือว่าจะเป็นยีสต์พวกกว่ายีสต์สดหรือยีสต์สำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถใส่ได้นะคะ เพราะว่าไอ้ตัวยีสต์อ่ะก็อยากจะให้เข้าใจกันว่าเขาไม่ใช่สารเคมีเขาก็เป็นของธรรมชาติเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในห้องแลบมันเป็นการที่แบบ commercial yeast เนี่ยก็คือคนที่เป็นบริษัทอ่ะเขาก็ไปเพาะเพาะยีสต์ในแลบขึ้นมา เวลาคุณใส่ยีสต์เนี่ยมันไม่มีเฉพาะเจาะจงอ่ะนั่นก็เลยจะบอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องว่าคุณจะต้องใส่ตามน้ำเป๊ะๆหรือว่าน้ำใช้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งแล้วทำผิดจากนั้นมันจะไม่กลายเป็น poolish มันไม่ใช่ คุณสามารถใส่ยีสต์เพิ่มขึ้นได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาความต้องการของคุณน่ะว่าคุณอยากจะหมักเร็ว คุณก็ใส่ยีสต์เยอะ คุณจะหมักนานอยากหมักให้นานๆให้รู้สึกว่าโอ้โหขนมปังมันได้มีการหมักนานเนี่ยคุณก็ใส่ยีสต์ในจำนวนน้อยๆได้ แต่ว่าโดยปกติถ้าเป็นเราอ่ะอย่างถ้าเราทำอ่ะเราอยากได้เร็วจริงๆเลยอ่ะเวลาเราใส่นะเราใช้ instant dry yeast อ่ะน้ำจะพยายามใส่อ่ะให้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะทำกันเราทำเป็นตัวอย่างเนี่ยน้ำจะใส่อยู่ประมาณแบบจริงๆอ่ะถ้าทำอุณหภูมิบ้านเนี่ยก็ใส่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งก็ได้ หรือจะใส่ สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งก็ได้ เพราะว่าวันนี้น้ำอยากถ่ายทำแล้วแบบทำให้มันเสร็จเร็วอ่ะน้ำก็ใส่เยอะนะคะ ก็อันนี้ให้ดูว่าอันเนี้ยน้ำเตรียมทำไว้แล้วล่ะ อันเนี้ยเวลาเราทำอ่ะเราก็จะ record ไว้ อย่างเช่นเวลาดูอ่ะมันเหมือนการทำ sourdough เลยค่ะ ก็คือคุณเอาแป้งยกตัวอย่างอ่ะแป้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอันเนี้ยในที่นี้น้ำใส่ยีสต์ไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งนะคะ เพื่อให้มันขึ้นเร็ว แล้วเวลาจะดูว่ามันใช้ได้เมื่อไหร่อ่ะมันก็คือประมาณ สาม เท่าจากเดิมนะคะ อันนี้มาดูใกล้ๆนะ อันนี้กล้องซูมเข้ามานะคะ เราแปะสติกเกอร์ไว้ตอนแรกนะ อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นี่คือหนึ่งแล้วนะนี่คือสอง นี่คือสาม ก็คือสามเท่าเมื่อไหร่เนี่ย เราก็คือสามารถใช้เขาได้เลยนะคะ อย่างเวลาน้ำแบ่งสูตรเนี่ยน้ำจะทำให้เป็นตัวที่แบบง่ายๆแป้งเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหกร้อยกรัมแป้งหกร้อยกรัมน้ำจะแบ่งไปเลยเอาครึ่งนึงอ่ะเอาแป้งสามร้อยกรัมออกมามาทำเป็นสตาร์ทเป็น poolish เอาไว้ไอ้แป้งสามร้อยกรัมเนี่ยเอามาใส่น้ำสามร้อยกรัมใส่ยีสต์หกกรัมคนอันเนี้ยคือคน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 ให้เข้ากันนะคะแล้วก็ให้มันเป็นเนื้อเดียวละลายเข้ากันหมดนะคะแล้วให้มันขึ้นเนี่ยสามเท่าแล้วก็จะมาตีแป้งเลยกับแป้งที่เหลือนะคะเพราะฉะนั้นส่วนผสมของเราอ่ะที่เหลือมันก็จะเป็นแป้งอีกสามร้อยกรัมแล้วก็เป็นถ้าเราอยากให้เสร็จเร็วอ่ะเราจะใส่ Instant Dry Yeast เพิ่มขึ้นก็ได้แต่ไม่ใส่ก็ได้ถ้าคุณมีเวลามีมีเวลาหมักนานขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องใส่ Instant เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยที่เหลือแป้งแป้งขนมปังสามร้อยกรัมบวกน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบ Instant ที่เหลืออีกหกกรัมใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่เราอันนี้เกลือสิบสองกรัม สูตรนี้ใส่ทุกอย่างรวมกันตีหมดเลยทีเดียวได้เลยนะคะ เนี่ยจะให้ดูว่าตอนการตีแป้งครั้งแรกๆอ่ะตอนช่วงต้นๆนะเราจะสังเกตดูได้เลยโดยที่ได้ด้วยตาเปล่าเลยนะว่ามันจะไม่เรียบผิวมันจะไม่เรียบเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาตีอ่ะเวลามันได้อ่ะผิวมันจะเรียบแล้วก็มันก็จะไม่ติดที่ก้นก้นก้นเอ่อก้นโหที่น้ำบอกไว้แต่ทุกครั้งอ่ะแต่เราดูได้จากตาเปล่าเราก็รู้เลยว่ามันยังไม่ได้เห็นไหมตอนช่วงแรกเพราะฉะนั้นตีไปตีมาขึ้นวินโดว์ได้แล้วอ่ะโดมันจะเนียน หลังจากเราเก็บอากาศนะคะทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีจนมันโดมันได้มีการรีแลกซ์แล้วนะคะเราก็จะมาคอยโฟนะคะคอยโฟก็คือการยกอันนี้ให้โดมันไหลลงมาทำแบบนี้ค่ะ เวลาเราซื้อตะกร้าพลูฟขนมปังมานะคะ ปกติเขาก็จะแถมผ้าลินินอย่างนี้มาด้วยนะคะ ถ้าเราอยากได้มีลายตะกร้าเราก็ไม่ต้องใช้ แต่คราวนี้เราอยากแบบว่าทำให้มันมีพวกเอ่อเกรนต่างๆด้านบนน่ะ เราก็เลยอยากใช้ตัวนี้ เพื่อที่การติดอ่ะ เราก็จะโรยแป้ง น้ำจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ โรยเข้าไปในผ้าเนี่ย แล้วเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีฟองที่แบบตัวไหนที่แบบฟองใหญ่โอเวอร์ตบตบทิ้งได้ เห็นไหมข้างบนมันจะเล็กกว่า ข้างล่าง ขนมปังอ่ะถ้าไม่ทำ sourdough นะเราไม่อยากให้เปรี้ยวเราก็ใช้วิธีการทำแบบ poolish ได้นะคะก็คือหนึ่งก็คือง่ายแล้วก็เร็วด้วยนะคะแล้วออกมาขนมปังอ่ะก็จะมีรสชาติแบบซับซ้อนได้นะคะอืมเดี๋ยวลองดูดีกว่าอ่ะอยากหั่นอันนี้อันนี้โด่งๆหน่อยนะคะหั่นเพื่อความสวยงาม โอ้ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูว่าเป็นยังไง โอ้สวยงามมากเลย นี่นะ ใครดูออกไหมว่าเป็นน้องกระต่ายน่ารักแล้วเวลาเขาดูอ่ะขนมปังที่เป็นลักษณะ artisan เนี่ยเขาก็จะชอบแบบว่ามีมี crumb เยอะๆจริงๆเขาก็ชอบ crumb เยอะๆกว่านี้แต่อันเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็น hydration เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็จะได้ประมาณแบบประมาณนี้ก็โอเคซึ่งสำหรับเราเราถือว่าโอเคแล้วนะคะ การใช้ poolish อ่ะมันจะทำให้ขนมปังเรารสชาตินะซับซ้อนแล้วที่แน่ๆ texture อ่ะคือเนื้อสัมผัสของมันน่ะ มันจะเหนียว ต่างจากขนมปังทั่วไป มันจะมีความเหนียวเพิ่มขึ้นอร่อยค่ะ อืม อืม